สวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการดูคลิปนี้ให้นะฮะอย่าลืมนะฮะดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้กำลังใจรวมถึงอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งเลยคือสบู่ทีพีโซฟนะฮะสูตรฮันนี่นะฮะผสมน้ำผึ้งนั่นเองนะครับผม ล่าสุดนะฮะมีการแจ้งข่าวมาจากหน่วยงานสภากาชาดไทยมุกดาหารนะฮะอาคารแห่งนี้แหละนะที่กำลังทำการก่อสร้างเนี่ยนะครับผมนะหน่วยงานนั้นอาจจะตอนนี้ยังนะสังกัดอยู่ที่ส่วนอื่นอยู่นะฮะยังไม่มีอาคารเป็นของตัวเองนะฮะอาคารนี้ก็สร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะฮะเขามาแจ้งข่าวนะทุกคน เอาเสือพาไปนะฮะไปถ่ายคลิปหน่อยนะฮะ คลิปอะไรครับก็เลยงงถามไปนะเขาเตรียมสถานที่นะฮะเพื่อจะทำการนะฮะเปิดรับบริจาคโลหิตในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะอาคารแห่งนี้นะฮะคืออาคาร250ปีจังหวัดมุกดาหารนะครับผม
เชิญชวน สมาชิกที่มาอยู่ตรงนี้นะคะถ้าใครที่สะดวกในการบริจาคโลหิตก็ขึ้นมาบริจาคโลหิตได้เลย
ได้ ครับ
มีเสื้อยืดที่ระลึกแจกทุกคน
โอ้โห
<laughs> พรุ่งนี้กลับไปพักผ่อนเพียงพอ
เย็นนี้เย็นนี้
ครับ
กินให้อิ่มนอนให้หลับไม่มีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด 24 ชั่วโมง
อื
นะคะ
มครับ
แล้วก็สามารถบริจาคโลหิตได้ เพราะว่า รณรงค์เนื่องด้วยว่าเลือดเราขาดเนาะแล้วก็วันที่
ครับ
14 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก ก็
อืม
จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตร่วมกัน
ครับ
เชิญทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังเตรียมงาน
ครับผมนี่นะฮะโอ้โห ห้องนี้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เคยรู้เลยว่าห้องนี้ใหญ่มากนะครับยังไม่เคยขึ้นมา
พี่เสือบริจาคไหม
บริจาคครับผมเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ต้องไปนอน
พรุ่งนี้มาเลยนะ ถ้าใครบริจาคเดี๋ยวเอาข้อมูลไปกรอกไว้เลยก็ได้
ครับ อ๋อ
แล้วก็พรุ่งนี้มาวัดความดันชั่งน้ำหนัก ให้หมอตรวจสุขภาพแล้วก็ขึ้นเตียงได้เลยนะคะ
ครับ
อื
ใครจะบริจาคมั่งจะได้ให้เอาข้อมูลไปกรอกไว้เลย
ม นี่นะทุกคนนี่นะฮะเขามีป้าย
เดี๋ยวลองไปสอบถาม
นี่นะครับ งานนะฮะ ที่จะจัดในวันพรุ่งนี้นะผมโครงการวันผู้บริจาคโลหิตโลกเลยนะฮะประจำปี 2566 Give Blood Give Plasma Share Life Share Often นะฮะทุกคน 14 มิถุนายน 2566 ณ ห้องประชุม 250 ปีมุกดาหารก็คืออาคารแห่งนี้นะฮะชื่ออาคาร 250 ปีนะฮะมุกดาหารนั่นเองนะครับผมโอ้โหนะสุดยอดจริงๆนะฮะ
พรุ่งนี้ถ้าใครจะบริจาคโลหิตนะคะเอาข้อมูลนะคะ
ครับผม
ก็คือเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะเพศอายุน้ำหนัก
อ๋อไปกรอกไว้เลย ครับ ครับ
ถ้าใครเคยให้เลือดประจำเคยให้เลือดแล้วก็เขียนว่าผู้บริจาคโลหิตประจำแต่เพิ่งให้ครั้งแรกก็เขียนครั้งแรกนะคะ
อืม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 
แล้วก็เบอร์โทรที่เราสามารถติดต่อได้เผื่อจะได้ติดต่อว่าเราตรวจเลือดแล้วมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ลงชื่อตัวเองตัวบรรจงนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเลือดให้นะคะตรวจความดันชั่งน้ำหนัก
ครับผม
ส่วนตรงนี้เป็น checklist นะคะ ก็ไปอ่านดูนะคะ มีทั้งหมด
อืม
ประมาณ 23 ข้อนะมีทั้งหมด 37 ข้อนะคะ ท่านรู้สึกสบายดีสุขภาพแข็งแรงอวัยวะอะไรเงี้ยก็อ่านดูใช่ไม่ใช่ติ๊กตามนี้นะคะ
ครับ
ถ้าใครพร้อมพรุ่งนี้ก็กรอกข้อมูลนะคะกรอกข้อมูลขึ้นมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตาม step เลย ตั้งแต่ข้างหน้า
อืม
วัดความดันชั่งน้ำหนักตรวจเลือดขึ้นเตียงรับบริจาคเสร็จแล้วก็ทานของว่างแล้วก็รับของที่ระลึกกลับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ฝากไปให้เผื่อมีใครอยากบริจาคโลหิตถ้าไม่พอมาขออีกนะคะ
ครับผม
ได้ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
9 โมงถึงเที่ยง
9 โมงถึงเที่ยงนะทุกคนนะฮะ
9 โมงถึงเที่ยง
ครับผมนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นะเดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องไปนะพักผ่อนไวๆนะฮะนอน ให้เต็มอิ่มเลยเนาะนะฮะจะได้เตรียมพร้อมร่างกายนะมาทำการบริจาคโลหิตนั่นเองนะทุกคนนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อทุกคน นะครับคือเขาจัดเตรียมสถานที่นะฮะ ไว้อย่างดีมากเลยนะฮะ แล้วทุกอย่างนี่สามารถนะฮะ ขนย้ายนะไปยังสถานที่ต่างๆเนาะนะผมได้อย่าง นะ ว่องไวรวดเร็วนะครับผมนะเห็นไหมฮะอย่างเตียงเนี่ยนะจะเป็นเตียงที่สามารถพับได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ พับครึ่งลงมานะฮะพับขานะฮะโอ้ เห็นไหมนะสะดวกเลยเนาะนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะฮะจากอาคาร250 ปีจังหวัดมุกดาหารนะครับผม นะอย่างที่พี่เสือบอกไปนะฮะคืออาคารแห่งนี้นะครับ นะจะไม่มีการทำงานประจำนะจะใช้เป็นอีเวนต์ในการจัดงานนะเป็นครั้งครั้งไปเนาะนะครับผม นะเดี๋ยวพี่เสือจะพา FC นะฮะเดินลงไปนะฮะว่า นะครับ โดยรอบนะฮะของสถานที่แห่งนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับ นะเมื่อเราเดินลงมานะทุกคนนะแล้วก็ มองไปฝั่งนู้นนะก็จะมองเห็นนะศาลากลางนั่นเองนะฮะนะอาคารศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับผมนูนนะฮะ หลังใหญ่อยู่ตรงนู้นนะฮะ นะเมื่อเดินนะฮะย้อนกลับมานะฮะ อีกประมาณสักนะ20 เมตรนะฮะ นะเมื่อหันหน้าไปทางถนนนะฮะฝั่งกันนู้นนะก็จะเป็น นะศาลจังหวัดมุกดาหารนั่นเองเนาะนะครับผม นะซึ่งนะครับก็มองเห็นรถนะฮะของคุณลุงจอดอยู่นะฮะตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็นะฮะมองย้อนกลับมานะก็จะเห็นอาคารนะที่พี่เสือเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะก็คือสำนักงานเหล่ากาชาดนะฮะจังหวัดมุกดาหารนะฮะที่กำลังอยู่ภาย นะไปภายใต้การดำเนินการก่อสร้างอยู่นะก็ใกล้จะแล้วเสร็จ 100% แล้วนะครับผมนี่นะฮะ นะแล้วก็เมื่อก่อนเราก็จะจอดรถกันอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าใครจำได้นะฮะเมื่อก่อนจะเป็นลานโล่งๆนะฮะ นะจอดรถนะแล้วก็นั่งเมาะแมะเมาะแมะกันอยู่นะแถวๆนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้นั่งแล้วนะเพราะว่ากำลังมีการก่อสร้างเนาะนะผมนะเขาก็รื้อฟุตบาทออกมานะฮะ ทำการก่อสร้างใหม่นะครับผม นี่ฮะทุกคนนะครับก็นะเป็น ความโชคดีนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะนำสิ่งดีๆนะมาให้ FC ได้รับทราบกันเนาะนะว่า พรุ่งนี้นะจะมีงานใหญ่นะเกิดขึ้นที่อาคารแห่งนี้แล้วนะครับผม อาคาร 250 ปีนะฮะมุกดาหารนะครับ นะแล้วเราก็จะได้มีโอกาส นะทำบุญนะฮะ ในฐานะที่เป็นผู้ให้นะฮะ ร่วมบริจาคโลหิตกันนะครับ นะฮะ นะตอนนี้เพื่อนๆของเราก็ นะนั่งอัพคลิปนะฮะนั่งไลฟ์สดนะฮะนั่งพูดนั่งคุยนะฮะบางส่วนก็ นะนอนเล่นพักผ่อนนะฮะอยู่ที่อาคารแห่งนี้นะฮะไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นนะฮะที่มาใช้บริการที่อาคารแห่งนี้นะผม นะยังมีนะ เขาเรียกว่านะ ชาวบ้านนะฮะหรือว่าประชาชนนะที่เขาผ่านไปผ่านมานะฮะก็ มาอาศัยอาคารแห่งนี้ด้วยนะในการพักผ่อนนะเห็นไหมฮะนู่นนะฮะนะนอนชาร์จแบตอยู่มุมนู้นนะฮะ บางคนก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงนู้นนะครับผม นะบางคนก็นอนนะอยู่ตรงนู้นนี่นะฮะ นะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆไรเดอร์นะที่ขับรถส่งอาหารนะครับผมนะครับขับไปขับมาอ้าวแบตหมดนะฮะก็จะมาชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะฮะ ชาร์จแบตไปด้วยนะฮะรอรับออเดอร์ไปด้วยนะครับผมนะออเดอร์เข้ามาดังตึ้งนะก็ นะฮะ ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์นะไป นะฮะ เดินเนาะนะครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณาอื่นๆนะย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ